กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนนะจ้า สบายดี FC ทุกท่าน ทูจ้าลูกหลาน ทูจ้า ทูจ้าไว้
สบายดีพี่น้อง
สบายดี FC เคารพที่ฮักแพง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเช้าพ่อต้าเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้ลาบไก่ใส่หยังหนูโชค
ลาบไก่พี่น้อง ใส่ส้มบักนาว ให้พ่อต้าลาบเอาพี่น้อง ซอยลาบ พ่อต้าไปเก็บบักนาวจากสวนเฮากะมา จากสวนเฮาเอง โชคแสบ มาซอยพ่อใหญ่ต้าลาบไก่อีก โอ้ย ป่วนของนางนี่บ่ธรรมดา ดื้อก็ดื้อ ใส่ส้มบักนาวลงไปแล้ว นั่ง นั่งลูกนั่ง นั่งไปลูกไป ทูจ้า
ทูจ้าไว้
ทูจ้างามๆ ลูกหล่า ทูจ้างามๆ ไว้ ทูจ้า
พูด หาทางไป
ทูจ้างามๆ ไวๆ ลูก ทูจ้างามๆ
ทูจ้าไวๆ
โชคแสบนี่ ไป ป่วนเป็นป่วนเลยพี่น้อง นั่งลูกนั่ง นั่ง โอ้ ย่างเลาะ ลาบไก่บ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง ใส่ส้มบักนาว ใส่อันข้าวคั่วหัวหอมลงไป ฝีมือพ่อต้าคือเก่า แซ่บแน่นอนพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บก็อดกินพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บก็อดกินว่าซะ
เพราะว่าแม่ต้าเพิ่นเอาหลาน เพิ่นบ่อยากเฮ็ด
แม่น เก็บอยู่คือกะปูนี่ หลานกะ โผ โผ จึง จึง จึ จึง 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 จึ จึง จึง จึ จึง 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 จึ จึง จึง เอ้ย โชคแสบ อย่าไปลูก อย่าไป
พร้อมอีก
มานั่ง มานั่ง
จริงๆ
โอ้ย พูด ย่างอีกแล้ว
คั้นน้ำมันออกพี่น้อง
คั้นน้ำส้มบ่ นึกว่าใส่ทั้งน้ำส้มเลยซั่น ไปอีกแล้ว ผู้ถือเป็นเบิดไปแล้วผู้
<laughs>
เอาไปไว้ลูก เก็บ เก็บลูก เก็บ
จริง
ป่วนเป็นป่วน แสบน้อยกะ โอ้ย เฮาก็เฮ็ดกินแล้ว เฮาก็สิได้หาบลงคือเก่าพี่น้อง พ่อต้าเป็นเชฟคือเก่า พ่อต้าสิลงไปแล้วพี่น้อง ลงผักหอม เนื้อไก่ โหน พู้น <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
ลงเนื้อแล้ว
ลงไปแล้วพี่น้อง โอ้ โชคแสบกะปู
ใส่กับน้ำมันหลายแหละ พ่อเป็นหยัง
ฮะ
พ่อเป็นหยัง
โอ้ย เอาน้ำลงอีก โชคแสบกะสิซอย <laughs> อย่าไปลูกหลาน ย่านพลาดนะ
เอา มัมมา
มัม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  มัมมัมไป มัมมัมมัม พ่อต้าซิมล่ะ โชคแสบกับผู้ป่วน ย่างเลาะอยู่
บ่ได้แบ่ง เอาไปเลย
<laughs> บ่ให้จับ แล้วแล้วพี่น้อง มากินนำกันนะจ้า แซ่บๆ พี่น้องจ้า สมน้ำสมตอนเลยพี่น้อง แซ่บๆ ลาบไก่บ้านพี่น้อง ใส่ส้มมะนาว ใส่ผักหอมลงไป โห หอมเด้ ถืกกลิ่นหอมหวนๆ พี่น้องจ๋า แซ่บๆ จ้า อย่าลืมมากินนำกันนะจ้า เบิดสุผู้สุคน พ่อต้าเป็นเชฟคือเก่าพี่น้องจ๋า แม่ต้าก็สิเอาใส่หม้อแล้วก็สิหาบลงคือเก่าพี่น้อง ลงสู่ลูกกินอยู่มานา ลงกินนำกันนะจ้า เบิดสุผู้สุคนนะจ้า สบายดีพี่น้อง อีกรอบ เฮากะหาบเสบียงอาหารคือเก่าพี่น้องจ๋า ลงท่งไฮ่ท่งนาเฮาคือเก่าพี่น้อง โอ้ เปื้อนแท้ เอาข้าวลงสู่ลูกกินอยู่มานาพี่น้องจ๋า หามาลงตรงตัวคือเก่า ยามนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง สู้ๆ สู้กับเวียกกับงานพี่น้อง กว่าสิแล้วก็โอ้ย บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้อง แม่สาวบัวไลสิแล้วก่อนแม่ต้า แต่ว่าเพิ่นกะดำก่อนพี่น้อง เฮาดำนำหลังเพิ่น มื้อนี้กะเมนูเฮากะมีลาบไก่คือเก่าพี่น้อง ลาบไก่คือเก่าพี่น้อง ลงไปกินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนานำกันเนาะจ้า พี่น้องสุผู้สุคน FC ทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนานำกันเด้อ หาบคือเก่าพี่น้อง ไคแน่แล้วพี่น้อง ข้าวก็เขียวแน่แล้ว ธรรมชาติสีเขียวกำลังขึ้นพี่น้อง ເຂົ້າເຮົາກຳລັງຂຶ້ນ ທາງນີ້ເໝົາຫຼົກກ້າອີກແລ້ວ ກ້ອງສັ່ນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ້ພີ່น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็ได้ย่างเนาะ ลงนำกันเด้อพี่น้อง ลงนาเด้อจ้า ลงนาเด้อ ลงนา ดำนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะบรรยากาศกะสิครึ้มๆนิดหนึ่งพี่น้อง จักคือสิแดดหรือบ่แดดแหละ ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง ถ้าดูไปเรื่อยๆ เฮากะแบบนี้ทุกมื้อพี่น้องจ๋า อย่าพาเบื่อเด้อจ้า คลิปก็ดี ผู้ใดเข้ามาดูคลิปชมคลิปก็อย่าพาเบื่อเด้อ ฝากก่อนอื่นหมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆแน่เด้อจ้า กดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ต้าแน่เด้อ เมื่อวานนี่ได้อันแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มื้อนี้ได้ลาบไก่ใส่ส้มมะนาวพี่น้อง แซ่บๆคือเก่า อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋า อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา กินข้าวตามท่งไฮ่ท่งนา กินกับหยังกะแซ่บพอกินพี่น้อง แซ่บพอกิน เพราะว่าหนึ่งมาสองมาเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้อง เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อย เฮากะกินหยังกะคือจั่งว่าแซ่บนะ แท้กะจักแซ่บบ่แซ่บ หากเฮ็ดเวียกเมื่อยก็คือพอกิน ข้าวของแม่ต้ากะกำลังเขียวคือกันพี่น้องเด้ กำลังเขียวแล้ว เป็นสีเขียวอ่อนแล้วพี่น้องเด้ กำลังอันม่านขึ้นมาแล้ว นาของแม่ต้าเอง โอ้ ทีมงานเฮากะบุกเป็นบุก ลุยเป็นลุยเลยพี่น้อง ดำนาถ่าแม่ต้าอยู่ ถ่าเอาข้าวลงไปสู่กิน ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง บ่แดดปานใด เฮาก็บ่มีหม่องอันตูบกินข้าวดอก เฮาก็กินไปตามอันคันไฮ่คันนานี่แหละพี่น้อง กินไปตามหนทางแถวนี้แหละ ตามคันไถนาไปนี่แหละ เพื่อสิย่างลงไปฮอดก็ไกลเติบพี่น้อง ไกลเติบเพื่อสิฮอด เพราะว่านาเฮาก็มันก็ใกล้ค่อนๆสิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ค่อนใกล้สิแล้วแล้ว คันถาบ่เคิกมื้ออื่นมื้ออื่นเป็นวันพระพี่น้อง คันถาบ่เคิกก็อีก ดำอีกมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็คือสิแล้วหั้นนะแต่ว่ามื้ออื่นผัดเคิกเฮาก็ สิได้หยุดเฮาก็สิได้ดำแต่มื้อนี้ทั้งเช้าทั้งแลงพี่น้อง จักสุเพิ่นได้จังไห้กันแล้วเออได้สองแล้ว ไห้ที่สามกำลังดำอยู่ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องจ๋า ดูพี่น้อง ดำหน้าถาอยู่ทั้งนี้ เออมีทอ โอ้ทั้งเม็ด
สวัสดีปะลุง
หิวข้าวบ่
หิวหิวหิวสวยแล้ว
หิวสะ หิวข้าวสวยแล้วสะ สวยได้คือบ่ได้งามบันไดคือว่าสวย
ว้าย ตะเวนมันสวย
บ่ตะเวนสวยนึกว่าตัวเองสวยสะ น้องคิดได้อยากอยู่ว่าเขาเนี่ย
บ่ได้อยากจะหิว
บ่บ่ได้อยากแต่หิวสะ
เออ
หิวก็ล้างมือ
เขาได้เถื่อหรือได้ถึงน้ำที่หมอนี่
อ้าว โอ้ยปักแห้งๆเลยแหละน้ำซื่อ
ปาด ขนาดค่อยก็ยังเจ็บเลย
ๆบ่ ล้างมือกันจะกินข้าวก่อน หิวแห้งแล้ว อ้า น้องนิดเล่งอีก
เบิดกำ
โอ้น้องนิดเล่ง เล่งแกให้มันเบิดกำในมือบ่จักอันนี้นะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว <laughs> เด้อพี่น้องมาเนี่ยก็สมาพักว่าแล้วแม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องกินหน้าพอกันไหมพี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูรับชมหลายๆในเด้อจ้าคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสบายดี